ตัดได้เยอะแล้วนะคะ เรามาตัดหญ้านะคะ ต้นหญ้า สูงเหมือนต้นอ้อยเลย คือต้นอ้อยเนาะ มันบ่ล่มไหม นั่นคือต้นอ้อย มาทีแรกนึกว่าอ้อยเด้ ก็เลยว่า หู หญ้าอีหยังคือสูงแท้ มันงามจนมันบ่ล่ม ไปแล้วหนึ่งคัน อันนั้นช้างงา ช้างงาเขากินเรียบ ต้นสูง ต้นใหญ่ ต้นยาว ว่าแม่นต้นอ้อย โอ้ 2 เมตรกว่าพุ้นแล้วนี่ เนาะ สูงแฮง ดีแต่ว่ามันต้นสูงก็คือบ่ล้มนี่ล่ะ ปกติหญ้านี่มันสูงขนาดนี้มันล้มแล้วนี่ อันนี้สูงตั้งเทเลออยู่บ่ล้มเลย หญ้าสูงมากเลย
ฝนมาทางนี้มันแบบบ่มาหลายนะ
อืม
ลม
แต่ว่าลมมาแล้วเนาะ
ต้นลม ลมพายุ พายุนี่
ทางนี้มันเป็นโคกเด้เนาะ มันเป็นโนนไหม มันเป็นโคก มันเป็นโนน มันก็เลยไม่ล้ม
ว่ามันไกลของพ่อเขา เขาเลยซื้อ
อืม
เขาไกลเลยซื้อ
จ้า เขา เรามาตัดหญ้ากันนะคะ ตัด อันนี้ก็ตัด เพราะว่าต้นมันยาว ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ก็จะได้ให้หนึ่งรถ เรียบร้อยละ พ่อพลพักเหนื่อยแล้วนะคะ เตรียมจะหอบขึ้นรถกัน ต้นสูงสูงนะคะ หญ้า โอ้โห แม่ดาวก็ตัดเป็นท่อนอย่างนี้ เพื่อที่จะได้ให้น้องวาได้ทานแบบช่วงใบเนาะ เพราะว่าน้องวาจะทานอ่อนๆ ต้นมันก็แก่นะ ก็ตัดออก ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบกกันขึ้นรถนะคะ ดูต้น โอ้ สูง 2 เมตร ตอนนี้นะพ่อพลก็ใส่หญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบกขึ้นรถเต็มแล้วนะคะ ก็จะได้อีกประมาณ1เที่ยวอยู่4ล็อกนะ4ล็อก น่าจะได้ประมาณ3คัน 3คันรถกระบะ4แถวเนาะ4แถว เพราะว่าเราซื้อไว้4แถวนะคะ ตัดไปกู้ยาวนู่นแล้วที่ลึกกว่าเพื่อนนะคะที่ตัดไปลึกกว่าเพื่อนนั่นนะคือของน้องวานะคะ ได้อีกรอบหนึ่ง เที่ยวหนึ่ง สีแปลงจะได้ประมาณ4คันรถกระบะคันนี้ เต็มๆอย่างนี้นะคะนี่เอ้ย3พูดผิด <laughs> 3รถกระบะ อันนี้คันที่2 4แปลงเราจะได้3รถกระบะเต็มๆอย่างนี้นะคะ นู่นนะคะจะได้อีกประมาณ1คันกระบะอย่างนี้แหละ แถวที่ลึกๆกว่าเพื่อนนู่นนะที่ตัดไปลึกกว่าเพื่อนนี่ เดี๋ยวให้พ่อพลเขามัดก่อนอู้ลมก็แรงอ๋อ อู้ยางพารา โอ้เขากรีดยางด้วยตัวนี้ นี่ไง โอ้น้ำยาง น้ำยางไหลเต็มกับกระโปเลยไหม น้ำยางไหลเต็มเลย วันนี้รู้สึกว่าลมแรงมากๆเลย ลมแรงมากๆนะคะ ชาวช้างมาตัดรวมกันหลายครอบครัวอยู่นะคะ วันนี้เรามาเจอไอ้ช่องเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เราก็มาตัดเหมือนกัน มาเจอ พลายโชคดีด้วยพลายโชคดีกลับไปแล้ว มาเจอกัน3ครอบครัวนะคะวันนี้
บนสูง สูง
ดูพ่อกับลูกเขาทำอะไรกันคะ
สูงบน สูงเออสูงเออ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 จำ เอานี่เอาคอยเอานี่
อู้ดู
เอา
เขาทำอะไรกันพ่อกับลูก
เออเอา เอา
ดูพ่อกับลูกเขาทำอะไรกันคะ
เอา เออ
เออหือเฮานิ่งเฮานิ่งมาสัน
เอา เองคอย
อ๋อเช็คดูฟัน
ตามลง ตามลง ตามลงสูงบน สูง ยกบนสูงยก ยกเออสูงอ่ะสูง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  สูง
<laughs> ทำได้ครั้งเดียว
สูง สูงเออสูงเออเออสูงหาคอย เฮ้ย
เออ
ตามลง
เอาตามลงตามลงลูก
แจกลง เอา
นี่
ผ้าอะไรของเงาเนี่ย
นี่ นี่ เอาไปข้างหลังเลย นี่ไปข้างหลังเลย
อู้คุณจะได้แข็งเยอะอู้ตามมืออย่างเดียวเลยเหรอ
นี่เป็นยังไงล่ะ อยากให้ยกสูงใช่ไหม
ทางเงาก็หัดยกอย่างทีเลยนะ
นอนดีกว่า นอนดีกว่า เอา เอา เอาจะเฮ็ดจังใดอีกบัดนี้เออ เออ โอ้โอ้โอ้ดูเอ้ย เขาอยากให้พ่อเล่นน่ะ แต่พ่อไม่เล่นกับเขาอะเออ เออ พ่อนี่ กำลังจะสนุกเลยพ่อก็ไม่เล่นกับหนูนี่ โอ้ ดูสิ เออกำลังจะสนุกเลยเออดูขาดูขา ดูขาดูทำ ดูขาทำ เอา เอาจะทำยังไงนี่จะทำยังไงนี่ เอาจะทำยังไงนี่ อยากให้พ่อเล่นด้วยแต่พ่อเขาทำความสะอาดอยู่เนาะ รถเราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงหญ้า พ่อกำลังเก็บกวาดที่นอนให้อยู่ แดดก็โอ้โห สุดยอดแดดนะคะวันนี้ สุดยอดแดดเลย คุณแม่เป็นยังไง โอ้ดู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 เคยอยากให้พ่อไปเล่นด้วยอ่ะ ดูดู คุณแม่คอยังไม่หายบวมเลยดู คุณแม่ทำไมคอบวมนานแท้2 วันแล้วนะ ดูลมก็ เป็นฟอง
ชอบมีนั่นอยู่อาทิตย์
ตาเป็นฟองเลยอะ
แก้ง่าย
เออ